สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรมนะครับ และคลิปนี้ครับก็เป็นคิวการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามารับชมรับฟังนะครับว่าลัคนาราศีของท่านเนี่ยมันจะมีเรื่องเฮงเรื่องปังอะไรขนาดไหน แอบกระซิบนิดนึงนะ ในเดือนนี้เนี่ยมีดาวหลายๆดวงเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะ ทั้งดาวเดิมๆเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้ว แล้วก็ดาวใหม่ๆก็โคจรโยกย้ายได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ มันก็จะส่งเสริมทำให้ทุกลัคนาราศีเนี่ยมีทิศทางแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้น แต่จะดีเรื่องไหนเรื่องใดนะ เรามารับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนไปรับชมรับฟังนะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับก็ถึงคิวเจาะลึกชะตาลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม จนถึง สิบห้า มิถุนายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรม ก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิดครับ เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง แล้วก็ย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะ เราไปเริ่มกันที่เรื่องของการงานนะครับ ผู้ที่ทำงานประจำนะครับ ดาวราหูครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะ หรือเจ้าเรือนหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ก็ได้สถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะ และได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค และก็อยู่ยาวไปถึง สิบแปด เดือนนะครับ ในเรื่องของดาวราหูย้ายราศีนะครับ ผมได้จัดทำคลิปแบบจัดเต็มไว้ให้นะ การย้ายตัวของดาวพระราหูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะ และก็มีที่ท้ายรายการด้วยนะครับ จุดนี้ครับ อยากให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเข้าไปดูรายละเอียดเพื่อจะได้รับมือกับดาวพระราหูไว้ด้วยนะครับ แต่สำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ดาวพระราหูครับก็โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนวินาศแห่งนี้ด้วยนะ แล้วก็ยังเป็นชั่วโมงที่จะต้องไปจัดการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานครับ อาจจะมีตัวช่วยนะ มีลักษณะแบบ เอ่อ มีคนลับๆนะ หรือมี outsource อะไรเงี้ย เข้ามาช่วยเหลือมาสนับสนุน เพื่อทำให้เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันราบรื่นขึ้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบเจอนะครับ มักจะมาจากผู้ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ หรือการ เอ่อ ติดต่อประสานงานต่างๆกับต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยค่อนข้างจะมีความยุ่งยากซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งจะมาจากผู้ที่มีอิทธิพลนะ ผู้ที่ทรงอิทธิพลนะครับ อาจจะเรียกตัวท่านไปช่วยงานกันแบบลับๆนะ ซึ่งอาจจะกินเวลางานประจำที่มีอยู่นะ เลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะต้องหนักต้องเหนื่อยกับงานนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ คำว่าเจ้าเรือนวินาศครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย มันมีความหมายที่ดีอยู่นะ สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพทางงาน เอ่อ ด้านงานอิสระ งานฟรีแลนซ์นะครับ ผู้ที่ทำงานด้านเบื้องหลัง งานธุรกิจสีเทานะครับ ธุรกิจที่พูดถึงการกำจัดและการทำลาย การดูแลรักษานะ และการ เอ่อ และงานที่จะต้องใช้พละกำลังครับ ในกลุ่มอาชีพ เอ่อ เหล่านี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพ เอ่อ แนววินาศนะ เอ่อ มันจะมีความเฮง มีความปังเป็นอย่างมากนะครับ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ทรงอิทธิพลนะ จากพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับ จะส่งผลทำให้เรื่องของงานที่มี มีอยู่เนี่ย มันมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างดีนะ ทำอะไรเนี่ยมันก็จะสะ- สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่ามีผู้ใหญ่คอยให้ท้ายนะครับ ช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว และก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ก็มาอยู่ร่วมกันที่เรือนนี้นะ จะส่งผลทำให้การแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานครับ มันมีความราบรื่น มันมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งนะอาจจะเป็นเพราะว่าดาวศุกร์น่ะได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาภิมุขนะ ทำให้ท่านน่ะรู้สึกแบบเออปล่อยวางนะ มีธรรมะเป็นที่พึ่งนะครับผม เอองานมันยาก เออมันหาทางออกยาก เออปล่อยวางมันซะอะไรอย่างงี้ เมื่อท่านทำใจได้อะไรแบบนี้นะ มันก็จะทำให้เออแผนงานต่างๆเนี่ยมันค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละ step ทีละ step นะครับ และทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีราบรื่นขึ้นนะ อุปสรรคที่มีอยู่มันก็ไม่ยากเกินจะแก้ไขนั่นเองนะครับ อีกมุมนึงครับ ดาวพระเกตเนี่ยก็ไปโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะนะ หรือเรือนหน้าที่การงานเนี่ยวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ความหมายของดาวพระเกตครับก็คือความไม่แน่นอนนะ แต่ดาวพระเกตครับมักมีเงื่อนไขอยู่เสมอ ก็จะส่งผลให้ช่วงเวลานี้นะครับในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนนะ การติดต่อประสานงานใดๆเนี่ยมักจะล่าช้าหรือไม่สำเร็จผลนะครับ สิ่งที่คาดหวังไว้เนี่ยเออแบบสิ่งที่อยากได้กลับไม่ได้นะเออแต่มันก็มีงานตัวอื่นเข้ามาแทรกแซงอะไรแบบนี้นะครับ ในจุดนี้ครับเงื่อนไขของดาวพระเกตก็คือเรื่องของการปล่อยวาง เรื่องของการฝึกตัวเองให้รู้จักความยืดหยุ่นนะครับ โดยใช้ธรรมะเนี่ยแหละเป็นที่พึ่งนะครับ จะส่งผลทำให้สิ่งที่มันแทรกแซงเข้ามาเนี่ยกลายเป็นผลประโยชน์ที่ท่านคาดไม่เอ่อคาดไม่ถึงมาก่อนเลยนะ จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านภายหลังได้ด้วยเช่นกันนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปนะ ดาวอังคารเนี่ยก็โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพระราหูและก็ดาวมฤตยูในจุดนี้ด้วยนะครับ ท่านต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลในการทำงานนะ รวมไปถึงข้อมูลที่ใช้ติดต่อประสานงานต่างๆ กับผู้ร่วมงานกับลูกค้าอาจจะมีความเสียหายอาจจะตกหล่นนะครับ หรืออุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ยมันเกิดเสียหายณช่วงเวลาที่ต้องเร่งรีบก็เป็นได้เช่นกันนะ ดังนั้นครับในเบื้องต้นท่านควรจะต้องหาเวลาสำรองข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยไว้บ้างนะครับ หากเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินขึ้นมานะ เอ่อ ก็จะทำให้มีข้อมูลสำรองเนี่ยเอาไว้ทำงานนะ ลดทอนปัญหาความยุ่งยากซับซ้อนในช่วงปลายเดือนให้ได้นะครับผม สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจนะครับ หรือผู้ที่ทำค้าขาย หรืองานด้านการค้าขายการตลาดอะไรแบบนี้นะ ดาวอังคารครับเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่คู่ค้าคู่สัญญา หุ้นส่วนและลูกค้านะครับ และผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจนะครับ ดาวอังคารครับก็จะไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนลาภะนะ คำว่าราภะก็คือโชคลาภและความสำเร็จนะ แน่นอนครับ การติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจนะ กับลูกค้ากับหุ้นส่วนเนี่ยมันมีความสำเร็จอย่างที่คาดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวอังคารเนี่ยก็โคจรอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและก็ลาภะด้วยนะครับ และดาวพฤหัสยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะ ในจุดนี้ครับจะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ธุรกิจของท่านน่ะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เช่นเปลี่ยนแปลงรูปแบบบริหารจัดการนะ การแสวงหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆหรือเป้าหมายใหม่ๆนะครับ ที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะครับ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงสินค้าหรือบริการของธุรกิจท่านนะ จะส่งผลทำให้แต่ท่านต้องไปเจอกับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่มีกำลังซื้อขนาดใหญ่มากกว่าเดิมนะ และก็จะสามารถทำธุรกิจกับท่านเนี่ยได้ระยะเวลายาวนะ เป็นผลกำไรที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี และคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนั้นครับ ตัวท่านเองเนี่ยก็จะต้องยอมรับและก็ทำใจจากผลของการเปลี่ยนแปลงให้ได้ซะก่อนนะ สิ่งเดิมครับมันอาจจะล้าหลังไปแล้วนะ ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ไปถึงไหน ก็ถึงวาระที่จะต้องยุติบริการหรือสินค้าเดิมๆนะครับ หรือแผนงานเดิมๆเนี่ยแล้วไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าที่มันมีความทันสมัยนะครับผม ตรงโจทย์กับผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนะ และก็จะสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ เราย้อนกลับมาดูกันที่ดาวอังคารกันอีกสักนิดนึงนะ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับ ดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและวินาศนะ ก็ได้โคจรไปสู่ภพเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวอังคารก็ไปชนกับดาวพระราหูด้วยนะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็เอ่อและดาวมฤตยูนะไปพร้อมๆกันที่ภพเรือนวินาศแห่งนี้นะครับ หลังจากช่วงต้นเดือนนะครับ และก็กลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวท่านเนี่ยก็จะได้ทำใจนะ เกี่ยวทำใจเย็นๆ เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ย มันก็จะมีแรงกระตุ้น มีแรงผลักดัน มีเอ่อ inspiration เกิดขึ้นนะ หรือมีเรื่องที่ต้องเร่งพัฒนานะครับ ในการแก้ไขปัญหาร่วมกับลูกค้า ร่วมกับหุ้นส่วน และผู้ที่ติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจนะครับ ผลของดาวมฤตยูที่อยู่ร่วมกันเนี่ย ในบางจุดอาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อนอยู่บ้างนะ ใช้คำว่าบ้างนะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของข้อมูลในการทำงานครับ มันอาจจะตกหล่น มันจะสูญหายนะ อุปกรณ์ที่ใช้งานเกิดความเสียหายในชั่วโมงที่ต้องเร่งรีบนะ ดังนั้นครับ ท่านควรวางแผนในการจัดสำรองข้อมูล อันนี้พูดเป็นการย้ำครั้งที่สองนะนะ สำรองข้อมูลให้ดีครับนะ หากมีกรณีไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยมันก็จะมีข้อมูลสำรอง เพื่อที่ทำให้ท่านเนี่ยได้ทำงานต่อแล้วก็เอ่อดำเนินหน้าไปได้อย่างดีนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับ หรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ ดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะ ซึ่งปุตตะในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสไปที่งานใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตณช่วงเวลานี้นะครับ ดาวพุธครับก็โคจรไปสถิตทับลัคนา แล้วก็จะอยู่ยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ และนั่นหมายถึงมันจะมีสิ่งใหม่ๆหรืองานใหม่ๆเนี่ยวนเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับ ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนาครับ ดาวพุธเนี่ยก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะ และได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาภิมุขด้วยนะครับ ซึ่งโบราณท่านว่าไว้เมื่ออาทิตย์เป็นอุจจาภิมุขครับ จะส่งผลทำให้เกิดเจริญรอบรู้ทางด้านวิชาการ มีทรัพย์สมบัติและมีเพื่อนฝูงที่ดีนะครับ และเมื่อดาวพุธมาเจอกับดาวอาทิตย์เนี่ย เวลาเขามาอยู่ร่วมกัน เขาเป็นคู่มหาทรัพย์ มหาปัญญานะ ตัวท่านก็จะมีโอกาสได้ไปศึกษา ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อเอาไปแสวงหางานใหม่ๆณช่วงเวลานี้นะ และท่านก็จะได้รับแรงสนับสนุนจากสมาชิกในครัวเรือนของท่านนะครับ ในการแนะนำโอกาสนะทางด้านความรู้ทักษะวิชาชีพใหม่ๆนะครับ รวมถึงแนะนำเกี่ยวกับเรื่องแหล่งงานใหม่ๆให้กับท่านนะ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างมากนะครับ และจะตามมาด้วยทรัพย์สินเงินทองได้เป็นอย่างดีด้วยนะ ดังนั้นครับท่านควรใส่ใจในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานให้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าความรู้ตัวนี้นี่แหละที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้พบเจอกับงานใหม่ๆ ที่มีโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับ วันที่ สิบเก้า มิถุนายนครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวนะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ก็ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธครับ และก็ทำการทับลัคนาของท่านไปพร้อมๆกันนะ และดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วยนะครับ ในจุดนี้ค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะ ว่าท่านเนี่ยได้งานอย่างที่คาดหวังไว้อย่างแน่นอน ด้วยภูมิปัญญาความรู้ที่ท่านเนี่ยไปฝึกฝนเรียนรู้มานั่นเองนะครับ และท่านก็จะได้งานเพราะว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมของตัวท่านล้วนๆเลยนะ เพราะเมื่อดาวพุธและดาวศุกร์มาเจอกันเนี่ย เขาเป็นคู่ธาตุน้ำครับ เป็นคู่มหาทรัพย์ มหาเสน่ห์ เสน่ห์ของท่านครับจะใช้ติดต่อสื่อสารงานใดๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดความสำเร็จโดยทั้งสิ้นนะครับ และเป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องด้วยนะ ทำมาหากินได้ระยะยาวนะ เพราะว่าดาวศุกร์ครับก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ย้ำอีกครั้งเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ในจุดนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะ กับงานใหม่ของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะครับ เราไปต่อกันที่เรื่องของการเงินนะครับ ดาวพุธครับ นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยนะ คำว่ากระดุมพระก็คือ เอ่อ เจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนาครับ ดาวพุธก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ แล้วก็ไปสถิตทับลัคนาไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ท่านครับ จะต้องวางแผนในการแสวงหาการเงินนะ หรือเป็นการบริหารจัดการการเงินการบัญชีของท่านเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิด เอ่อ ผลทางด้านการเงินที่มีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยเข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างมากนะครับ ในจุดนี้ครับท่านจะได้รับแรงสนับสนุนนะ จากสมาชิกในครัวเรือนของท่านครับ มาช่วยกันบริหารจัดการในเรื่องของทรัพย์สิน รวมถึงการวางแผนให้เรื่อง เอ่อ การแสวงหาทรัพย์จากช่องทางใหม่ๆเนี่ย มันจะมีโอกาสทางด้านการเงินเนี่ยส่งตรงเข้าถึงตัวท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวอังคารเนี่ยก็โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะ ที่พูดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ดาวอังคารและดาวพฤหัสครับก็ทำมุมทำองศาเนี่ยโยกกับดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธที่ทับลัคนาของท่านอยู่ด้วยนะ ก่อนหน้านี้ครับมันก็จะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิถีชีวิต หรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจนะ ก็จะส่งผลให้เรื่องของการเงินเนี่ยมันดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และท่านก็จะได้รับแรงสนับสนุนจากลูกค้าจากหุ้นส่วน จากผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจนะครับ รวมไปถึงได้รับแรงสนับสนุนนะช่วยคิดช่วยวางแผนเนี่ยจากคู่รักของท่าน จากสมาชิกในครัวเรือนของท่านนะทำให้ทุกอย่างในการแสวงหาทรัพย์เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ มันไม่เหนื่อยเกินไป มันไม่เหนื่อยคนเดียวนะ หยิบจับอะไรเนี่ยมันก็เป็นเงินเป็นทองได้โดยง่ายนะครับ วันที่ สิบเก้า มิถุนายนครับ ดาวพุธก็จะอยู่คู่กับดาวศุกร์นะ และทับลัคนาของท่านเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับ จะส่งผลทำให้เกิดเสน่ห์เป็นทรัพย์นะ การติดต่อสื่อสารใดๆณช่วงเวลานี้เนี่ยล้วนแล้วแต่จะสร้างโอกาสทางด้านทรัพย์สินเข้าสู่ตัวท่านเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ มีผลทางด้านการเงินอย่างต่อเนื่องนะ ไม่ใช่แค่มาแค่ครั้งเดียวแล้วจบไม่ใช่แบบนี้นะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับ ซึ่งจะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินแบบต่อเนื่องนั่นเองนะ และในจุดนี้ครับ ท่านควรใส่ใจในเรื่องของเสน่ห์ของท่านให้มากนะ ยิ้มให้หวาน พูดให้เพราะ บริการให้ถึงใจนะ วางตัวให้ดีครับ แค่นี้เนี่ยมันก็จะดึงดูดโอกาสทางด้านทรัพย์สินเข้าสู่ตัวท่านเนี่ยได้กันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพุธเนี่ยก็โคจรไปสู่ภพเรือนการเงินนะ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ แผนใดๆที่ท่านวางไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย ก็คือเวลาที่เอาไปโกยทรัพย์นั่นเองนะ และต้องบอกว่าเป็นการโกยทรัพย์อย่างต่อเนื่องด้วยนะ เพราะดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะ ก็จะสร้างรายรับเนี่ยเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวพุธเนี่ยก็มาชนกับดาวอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งนะ ตัวท่านและสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะทางด้านวิชาชีพเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยไปเป็นเลเวลที่สอง เลเวลที่สามนะ ยิ่งหาความรู้ได้มากเท่าไหร่ โอกาสในการโกยทรัพย์เนี่ยมันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ ความรู้ทักษะวิชาเนี่ยมันสูงขึ้น เงินมันก็สูงขึ้นนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ใส่ใจในเรื่องของการศึกษาในชั่วโมงนี้ให้มากๆนะ แค่เริ่มเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยก็ถือว่ารวยตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ เรามาถึงเรื่องของโชคลาภกันนะครับ ที่ภพเรือนราพะนะครับ หรือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะ จะมีดาวพฤหัสและดาวอังคารครับ มาสถิตโคจรอยู่ร่วมกันนะครับ โชคลาภที่ได้มานั้นครับ เริ่มต้นเนี่ยมันจะเกิดจากการสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงนะ หากตัวท่านเองครับประสบการณ์เหตุการณ์ เอ่อ เรื่องของการสูญเสีย เอ่อ ทรัพย์สินของมีค่าสูญหายนะ หรืองานเดิมแบบมันไม่โอเคแล้ว มันจะต้องแบบว่าหายจากเราไปนะครับ การสูญเสียความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักคู่ครองนะ การสูญเสียความสัมพันธ์กับผู้ที่ทำการติดต่อสื่อสารใดๆ ณ ช่วงเวลานี้ครับ มันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ยตามมาภายหลังนะครับผม ของเดิมเนี่ยมันอาจจะไปต่อไม่ได้นะ สิ่งใหม่ๆมันก็เลยต้องโคจรเข้ามาสู่ตัวท่าน และจะมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างมากนะครับ ในที่นี้เนี่ยรวมไปถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะ ก็จะเป็นเครื่องมือการันตีตัวหนึ่งว่าโชคลาภของท่านเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วนั่นเองนะครับ ในจุดนี้ครับอยากจะแนะนำในเรื่องของการทำบุญกันสักนิดนึงนะ ณ ช่วงเวลานี้ครับดาวพฤหัสสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและก็โชคลาภเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ และดาวพฤหัสเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของผู้ที่มีศีลธรรมนะ ท่านควรจะต้องทำบุญนะเกี่ยวกับเรื่องของการบูรณะการซ่อมแซมพื้นที่อาคารในวัดพื้นที่สาธารณประโยชน์นะครับ รวมถึงประคองศีลห้านะ ทำบุญทำทานและก็หมั่นเจริญสติปัญญานะครับ และแผ่เมตตาให้กับผู้ร่วมรับ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถืออยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะเป็นผลทำให้โชคลาภนั้นน่ะมันมีเอ่อความทวีคูณนะ มีความใหญ่โตและมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำบุญบ่อยๆครับ ความเฮงความปังมันก็จะบังเกิดกับตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการเงิน และก็เรื่องของโชคลาภนะครับ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย เดี๋ยวผมขอฝากไว้ไปทำอีกคลิปหนึ่งละกันไปแยกให้เป็นพิเศษนะ อ่า แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ด้วยการที่อาจารย์ขี้โหรธรรมเนี่ย เกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดนะครับ ก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นะ ก็ขออวยพรนะครับ ให้กับทุกท่านเนี่ยจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำอยู่ มีเมตตามหานิยมสูงๆ เอาไว้โกยทรัพย์ เอาไว้มัดใจคู่รักคู่ครองนะ ขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะ ขอให้ผลบุญกุศลที่ทำมาได้เจอกับโชคลาภก้อนโตนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องล่ำลากันไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ